ร้อนๆอย่างนี้ต้องสักชุดเนาะ แซลมอนฟาร์มค่ะ วันนี้ Tung_พากิน พอดีแม่มาก็เลยสั่งอันนี้ให้แกกิน เขาจะแพ็คมาแบบนี้ค่ะ ปลาแซลมอนเดี๋ยวเรามาแกะข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ พอแกะออกมา สีแดงสวยไหม สวยๆ คุณแม่ออกกล้องหน่อย <laughs> เทน้ำจิ้มเรา อันนี้จะเป็นสลัดโล ครีมนี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็สาหร่าย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเค นะ โอ้ ชิ้นใหญ่มาก ดูสิ หนึ่งคำหมดเลยใช่ไหม อือหือ อืม อร่อย โอเค โอเค มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ โอเค